ตอนเรียนมหาวิทยาลัยพี่บ่วงเคยทำงานร่วมกับคนที่ไม่มีความรับผิดชอบเรื่องเวลาไหมครับ พอดีอาจารย์ต้องให้พวกเขามาทำงานร่วมกับผมนะครับ เพราะกลุ่มอื่นๆไม่เอาพวกเขาเหมือนกัน เคยครับ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับ เพราะว่าผมเองก็ไม่เอาอะไรเหมือนกัน มันเคยมีงานกลุ่มงานหนึ่งเขาให้จับกลุ่มกันกลุ่มละ4คน แล้วก็เหมือนในห้องอ่ะ มันหาร4ไม่ลงตัว แล้วมันเหลือ2คน ก็คือเหลือผมกับเพื่อนอีกคนหนึ่งที่ผมก็รู้จักแค่แบบรู้จักชื่อแต่ว่าไม่ได้สนิทกันอ่ะไม่เคยคุยกันนึกออกใช่ปะมันจะมีเพื่อนในคณะที่แบบว่าโอเคเรารู้จักว่าโอเค คนนี้หน้าตาเป็นแบบนี้ชื่อนี้แต่ว่าไม่เคยคุยกันอ่ะ นั่นแหละ คือ ในห้องอ่ะแม่งเหลือ2คน ก็คือเหลือผมกับเพื่อนอีกคนนึงอาจารย์บอกว่าก็ไปจับกัน2คนแล้วก็ทำงาน คือแทนที่จะแบบว่าให้ผมไปอยู่อีกกลุ่มนึงให้เป็น5คนแล้วก็อีกคนนึงไปอยู่อีกกลุ่มนึงให้เป็น5คนใช่ปะก็จับกัน2คนแล้วก็ไม่มีใครทำงานผมก็ไม่ทำงานเขาก็ไม่ทำงานแล้วก็เรียนไปเรื่อยๆจนจะจบเทอมแล้วมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่คือมันเป็นงานที่ต้องส่ง ถ้าไม่ส่งก็แทบจะไม่มีโอกาสผ่านผมก็เลยนัดเพื่อนผมว่าแบบเฮ้ยกูว่าเราต้องมานั่งทำแล้ววะแล้วผมก็มานั่งกับแม่งอยู่ประมาณชั่วโมงครึ่งใช่ปะแล้วก็นั่งมองหน้ากันแล้วก็ผมก็บอกว่า drop ไหมมันก็มองหน้าผมแล้วก็ <coughs> แล้วก็ไป drop <laughs> โอ้ แล้วทำอะไรไม่ได้ครับ <laughs> คือ มันไม่มีทางอื่นครับจริงๆมันก็มีแหละก็คือทำงานแต่ว่า <laughs> ว่าจบแค่ตรงนั้นแหละครับไป drop นึกว่าจะจูบปากกัน what the fuck สรุปผมถามถูกคนสินะไม่แต่ มันก็มีนะคือผมจำได้ว่าช่วงปีหนึ่งอ่ะผมขยันเรียนมากขยันทำงานมากเพราะว่าอะไรรู้ปะปีหนึ่งอ่ะผมไปอยู่หอแล้วคอมที่บ้านอ่ะก็แบบยกคือมันขี้เกียจยกไปอ่ะผมไปอยู่หอผมไม่มีคอมไม่มีโน้ตบุ๊กใช่ปะ แม่งแบบแม่งโคตรน่าเบื่อแม่งไม่มีเลยเลยชีวิตแม่งไม่มีเลยเลยแม่งน่าเบื่อจนถึงขนาดว่าแบบกูอ่านหนังสือเรียนก็ได้คือแม่งน่าเบื่อขนาดนั้นอะแบบกูยอมอ่านหนังสือเรียนเพื่อให้แบบหายเบื่อปีหนึ่งคือผมขยันมากเว้ยแล้วแบบผมก็ทำงานแล้วแม่งมีงานอยู่งานหนึ่งอะทำกับชาวต่างชาติเหมือนผมจำไม่ได้แล้วว่ามันเป็นงานกลุ่มที่แบบ3คนหรือ4คนแต่ว่าคือคนในกลุ่มอะแม่งเป็นชาวต่างชาติเป็นคนจีนอะแล้วแบบผมก็ พอมันเป็นคนจีนก็คุยด้วยลำบากอะผมตอนนั้นผมก็ยังไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษด้วยแล้วคนจีนเขาก็ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนึกออกใช่ปะก็คุยกันแบบทำงานผมก็ทำนะผมก็ทำไปทำไปทำมาไปส่งเขาคือคนจีนเขาเหมือนเป็นหัวหน้ากลุ่มเป็นคนรวบรวมงานอ่ะเขาก็แบ่งงานใช่ป่ะว่าแบบใครทำ part ที่1ใครทำ part ที่2ใครทำ part ที่3อะไรเงี้ยผมก็ทำ part ของผมไปส่งแล้วเขาก็รวบรวมงานแล้วเขาก็ไปส่งอาจารย์ปรากฏว่าตอนเขารวบรวมงานแล้วเอางานไปส่งอาจารย์อ่ะเขาไม่ใส่ชื่อผมเว้ยแล้วผมก็ไปถามอาจารย์ว่าแบบเฮ้ยทำไมผมไม่มีคะแนนงานกลุ่มครับอาจารย์ก็บอกว่าเอ้าก็หัวหน้ากลุ่มเขา เอาชื่อเธอออกอะว่าเธอไม่ทำงานหรือเปล่าเธอเป็นตัวถ่วงหรือเปล่าผมก็แบบเอ้าไอ้เชี่ยคือผมว่าผมก็ทำของผมนะแต่ผมไม่รู้ไงว่าในมุมเขาอะเขามองว่าแบบส่วนของผมอะผมตั้งใจทำแบบได้ไม่ดีพอหรือผมไม่ตั้งใจทำหรือเปล่าคือผมก็งงแต่ผมงงว่าถ้าสมมุติว่ามึงมองว่าส่วนของกูทำได้ไม่ดีทำไมมึงไม่มาบอกทำไมมึงไม่มาคุยวะอะไรแบบเนี้ยให้กูไปทำมาใหม่คือผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมก็แบบ ตั้งใจทำในส่วนของผมณตอนนั้นนะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าแบบไอ้เชี่ยกูขี้เกียจทำอะกูทำส่งๆเคลียร์ๆไปแล้วกันเพราะว่าตอนนั้นแม่งไม่มีอะไรทำจริงๆอะแม่งก็แบบผมก็แบบไอ้เชี่ยงานกูทำก็ได้อะไรแบบเนี้ยแล้วผมก็ทำไปเพราะว่ามันเบื่อนึกออกใช่ปะมันไม่ได้แค่จะเคลียร์ๆไปอะผมก็เลยแบบว่าแม่งก็ไม่รู้จะทำไงอะคือไปคุยกับอาจารย์อาจารย์เขาก็บอกก็ทำอะไรไม่ได้ก็มันไม่ได้ใส่ชื่อ ผมก็ขี้เกียจมีปัญหากับคนอื่นด้วยคือผมเป็นคนแบบว่าช่างแม่งอะปล่อยไปถ้าสมมุติว่าเกรดมันไม่ได้ถึงขนาดแบบติด F อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเกรดมันออกมา C บวกอะผมก็แบบคือถ้าสมมุติได้คะแนนงานกลุ่มมันก็อาจจะเป็นแบบ C อาจจะเป็น B ลบหรือเป็น B อะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็แบบช่างแม่งขี้เกียจมานั่งคุยมานั่งแบบ มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีช่วงที่ผมก็ทำงานแล้วก็โดนแบบนี้นะก็เลยแม่ง มันก็ไม่รู้เหมือนกันแฮะมันคือการเรียนรู้ที่จะแบบทำงานร่วมกับคนอื่นนั่นแหละแสดงว่าบ่วงก็เรียนเก่งนี่ไม่หรอกผมก็ไม่ได้เรียนเก่งนะผมก็คนทั่วไปแหละคือสมองผมมันก็พอๆกับสมองคนอื่นนะคนอื่นเรียนได้ผมก็พอเรียนได้ถ้าสมมติตั้งใจเรียนน่ะมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรแต่ปัญหาคือผมไม่ตั้งใจเรียนไงคือโอ้โหปีหนึ่งอ่ะปีหนึ่งผมมาแบบเกรดแบบ 3.7 3.8 เลยมั้งคือผมตั้งใจเรียนแล้วผมก็ทำข้อสอบได้ดีอะไรอย่างเงี้ยคะแนนมันก็ดีใช่ปะพอคะแนนดีพ่อผมเห็นแบบเฮ้ยโอ้โหแม่งตั้งใจเรียนเว้ยตอนแรกนึกว่าไปอยู่หอแล้วจะกระเลวกระลาดเพราะว่าตอนม.ปลายผมไม่เอาเลยคือม.ปลายผมไม่เรียนเลยเกรดเฉลี่ยม.ปลายผมแบบห่วยแตกมากแล้วพ่อผมเขาก็แบบเขาก็เชี่ยลูกกูมันจะไปไหวเปล่าวะแต่ว่าพอไปเข้ามหาลัยเกรดเฉลี่ยผมแบบปีหนึ่งคือออกมาดีมากแล้วผมอยู่กับไอ้บิ๊กมันก็ตั้งใจเรียนใช่ปะบิ๊กมันก็แบบเหมือนกับพาผมไปติวนู่นไปติวนี่ด้วยอ่ะก็ผมก็ได้แบบอันนี้ส่งไปด้วยพ่อผมเห็นว่าเกรดเฉลี่ยดีก็เลยซื้อโน้ตบุ๊กให้พอซื้อโน้ตบุ๊กให้นั้นแหละคือเข้า loop เดิมเลยโอ้โหแล้วหอในมีเซิร์ฟเวอร์ .a ส่วนตัวเรียบร้อยโรงเรียนจีนคือนั่งเล่น Dot ทั้งวันยาวๆไปแบบไม่เว้นเลยอ่ะวันพระวันเจ้าอ่ะนั่งเล่น Dot ตลอดก็เลยว่าเละตุ้มเป๊ะเหมือนเดิมพอเล่น Dot ปุ๊บเละตุ้มเป๊ะเหมือนเดิมโยนความผิดนะอันนี้ โยนความผิดอะไรครับ <laughs> ผมก็ยอมรับตามตรงว่าผมติดเกมไงโยนความผิดตรงไหนนี่โทษเกมเอ้าผมก็บอกอยู่ว่าผมไม่มีความรับผิดชอบไปติดเกมเอง <laughs> ผมไม่ได้บอกว่าผมจะโทษว่ามันเป็นความผิดของเกมผมบอกว่าเป็นความผิดของผมเฮ้ยน้องโอ้โหอันนี้สรุปความผิดใครเนี่ยความผิดสมองน้องที่แบบว่าแปลข้อความมามั่วซั่วหรือว่าเกิดอะไรขึ้นโทษตัวเองอีกเอ้าโอ้โหไปกันใหญ่แล้วทีนี้ไปกันใหญ่แล้ว